ใบอ่อนมาเพลี้ยจักจั่นระบาดกำจัดด้วยแพคมิดาโก อิมิดาโคลพริด ฤดูการทำใบสะสมอาหารเริ่มต้นกันแล้วนะครับ ซึ่งหากทุเรียนเริ่มมีการแตกใบอ่อนออกมาแล้วนะครับ นี่คืออาหารอโนชะของเจ้าพวกแมลงปากดูด โดยเฉพาะเพลี้ยจักจั่นฝอยจะคอยเข้าดูดกินน้ำเลี้ยงบริเวณใบอ่อน จะทำให้ใบอ่อนม้วนงอขึ้น จนทำให้ขอบใบไหม้ยอดเป็นก้านธูปต้นไม่มีการเจริญเติบโตถ้าหากเราปล่อยไว้ไม่มีการกำจัดชุดใบก็จะเสียหาย ชุดใบไม่สมบูรณ์เมื่อใบไม่สมบูรณ์ก็ไม่มีอาหารไปเลี้ยงส่วนต่างๆของต้น จะส่งผลต่อการสะสมอาหารเตรียมความพร้อมในการออกดอกออกผลผลิตในฤดูกาลต่อไปนะครับดังนั้นนะครับเราจำเป็นจะต้องมีการป้องกันกำจัดเพลี้ยจักจั่นฝอย แนะนำแพคมิดาโก ชื่อสามัญก็คืออิมิดาโคลพริดมีคุณสมบัติถูกตัวร่วงกินร่วงแทรกซึมผ่านใบ นอกจากนี้แล้วนะครับยังดูดซึมทางรากหรือท่อน้ำและเคลื่อนย้ายในท่อน้ำจากล่างขึ้นบน กลไกการออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทสำหรับอัตราใช้นะครับให้ใช้ในอัตรา 20-40 มิลลิลิตรต่อน้ำ 20 ลิตร จะช่วยป้องกันกำจัดเพลี้ยจักจั่นฝอยเพลี้ยไฟเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล หากใครสนใจแพคมิดาโกอิมิดาโคลพริด 10% กดซื้อที่ตะกร้าสินค้าได้เลยนะครับ